สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการลุยสวน และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ cactus library ค่ะ ที่นี่นะคะคือ cactus library นะคะ เราได้พาทุกคนนะคะมาลุยสวนไปพร้อมๆกันค่ะ จุดเริ่มต้นของ cactus library นะคะ จะเกิดจากความชอบนะคะ ทุกคนมีการแบบสะสมมาเรื่อยๆนะ จนเกิดมาเป็นที่แห่งนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าด้านหลังของเรานี้นะคะ มีเหล่าแคคตัสไม้อวบน้ำนะคะ มากมายเลย ซึ่งเรานะคะก็ได้มาหาความรู้นะคะ เพิ่มพูนข้อมูลต่างๆเนี่ยไว้หมดแล้วนะคะ จากพี่ๆ staff นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าแต่ละจุดเนี่ยมีต้นอะไรบ้างนะคะ นอกจากต้นไม้นะคะ ก็ยังมีกระถางด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะคะ
Cactus Library นะคะ เป็นสถานที่ที่คนรักต้นไม้อย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่แถวถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ ซอยสุคนธวัสดิ์สิบเอ็ดค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นห้องสมุดของแคคตัสเลย เพราะว่ามีต้นกระบองเพชรนะคะ ไม้อวบน้ำมากมายนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่หายากเป็นของสะสมของทางร้านนะคะ รวมไปถึงต้นที่หาง่ายด้วย ซึ่งทุกคนนะคะสามารถแวะมาเลือกมาชม และมาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้เลยจากสถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ cactus library เนี่ยก็ยังมีคาเฟ่สุดชิคค่ะ ให้ทุกคนสามารถเข้าไปชิมกาแฟนะคะ อร่อยๆ แล้วก็ไปเลือกซื้อต้นกระบองเพชรกันได้เลยค่ะ
จากที่เราได้เล่าไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีต้นไม้หลากหลายแล้วนะคะ ก็จะมีพวกแบบเหล่ากระถางน่ารักน่ารักด้วยนะ และเขาก็รับจัดเป็นแบบสวนถาดด้วยนะคะ ทุกคนทุกคนสามารถแบบมาตัวเปล่าเพื่อมาหาของขวัญจากที่เนี่ยได้เลยนะ โดยการที่แบบเลือกต้นไม้นะคะ แล้วก็มีกระถางนะ ก็จัดเองก็ได้หรือจะให้พี่เจ้าหน้าที่สตาฟเนี่ยช่วยจัดให้ก็ได้นะคะ และก็สอบถามวิธีการเลี้ยงดูจากที่เนี่ยไปได้เลยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่เดียวเนี่ยครบจบเลยนะคะทุกคน หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะทุกคนก็ถึงเวลาสำคัญค่ะเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ แน่นๆเลยอ่ะเนี่ย เยอะมาก นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ คางคกใช่ไหมที่เขาเรียกกัน เหมือนหินฟอสซิลเนาะเฮ้ยดูอันนี้อันนี้อันนี้มีดอกด้วย นี่ สวยจัง นี่อันนี้ก็น่ารักเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมันจะกระจายไปเรื่อยๆเต็มกระถางเลย มีดอกด้วยเนี่ยเห็นไหมน่ารัก นี่นี่นี่ดอกสีขาว อุ้ยอันนี้ก็มีดอกเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหมือนจะเป็นดอกสีชมพูเลยอ่ะ นี่อันนี้น่ารักมาก ที่เขามีแบบดอกสีชมพูด้วยนะ เราอ่ะชอบแบบพวกต้นนี้มากเลยอ่ะ คือเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็ดอกเขาน่ารักนะ นี่อันนี้ก็น่ารักเนี่ย แต่ว่าอันอื่นมันมีหนามทำไมอันนี้มันไม่มีหนามอ่ะ หรือหนามมันยังไม่งอก เอาไหม ปรากฏว่าเขาไม่ขาย เหลือเอาอันนี้ ผมยุ่งมากเลยอะ <laughs> อันนี้คืออะไรนะ แมมลูกแมวไหมเมื่อกี้ใช่ไหม เอ้ยน่ารักนะ นี่ เราเจอต้นนี้ คือมันจะออกแบบเป็นสีฟ้าๆ อันนี้คือเรากำลังซื้อชาวดอยหนึ่งแก้ว <laughs> ใช่ สวยอ่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการลุยสวนนะคะที่เราได้พาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ cactus library นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆสตาฟทุกท่านนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ cactus library นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่อยากแวะมาเที่ยวนะคะก็มาง่ายมากนะคะสามารถค้นหาใน Google Map ได้เลยนะคะ สำหรับลุยสวนครั้งต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ